เชื่อไหมครับว่าคนที่เขียนโน้ตนี้มาแขวนบนต้นไม้ต้นนี้ครับ ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนที่พูดว่าอยาก ครั้งหนึ่งเคยบอกว่าชีวิตเนี่ยคงมีความสุขไม่ได้แล้วนะครับ และคำพูดเหล่านี้เนี่ยเป็นคำพูดที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆในคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับ ผมบอกก่อนเลยนะว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าไม่มีความสุขมองอะไรก็เนกาทีฟไปหมดหรือรวมกระทั่งไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่ผิดเลยนะครับอย่าโทษตัวเองนะที่ตัวเองเป็นอย่างนั้นแม้ว่าใครจะบอกว่าทำไมคุณไม่คิดบวกล่ะทำไมคุณไม่ฝึกยิ้มบ้างล่ะอย่าไปฟังเขาครับ คุณไม่ได้ตั้งใจเป็นอย่างนั้นครับคุณไม่ได้ผิดคุณแค่ไม่สบายเท่านั้นเองและเวลาที่คุณไม่สบายเนี่ยไออวัยวะที่เรียกว่าสมองเนี่ยมันแค่ไม่อนุญาตให้คุณสามารถมองอะไรเป็นบวกได้เท่านั้นเองนะครับ ผมขอเชิญชวนอย่างนี้นะถ้าใครที่กำลังเป็นทุกข์ด้วยภาวะเหล่านี้อยู่เนี่ยขอแค่ไปพบจิตแพทย์ที่อยู่ใกล้ๆตัวนะครับไม่เป็นใครก็ได้ไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะครับ เชื่อเถอะว่าถ้าได้รับการรักษาอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นกินยาก็ดีพาออกจากบ่วงของความคิดหรือปมบางอย่างก็ดี ทุกอย่างอาจจะดีขึ้นได้และไม่แน่ว่าคุณที่กำลังไม่มีความสุขตอนนี้อาจจะเป็นคนที่ได้เขียนโน้ตแบบนี้ลงไปก็ได้นะครับ